โอเค ก็สวัสดีครับทุกคนนี่ในเกม Ranger นะกับ ID ป้ายเหลืองนะ ID 2 ของผม ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็จะมาสอนสำหรับทางด้านการหากบ ใน ID ป้ายเหลืองเนาะว่ามีช่องทางการหา กี่ช่องทางบ้าง ซึ่ง คนส่วนใหญ่ก็คงจะรู้กันอยู่แล้วว่า ID ป้ายเหลืองเนี่ยกบหายากกว่าป้าย U ป้าย L แน่นอน เพราะว่า ป้าย U ป้าย L เนี่ย มันมีช่องทางการหากบเยอะกว่านะ stage นู่นนั่นนี่แร่ก็หาง่าย แต่ว่าป้ายเหลืองเนี่ยก็สามารถหาได้เหมือนกัน อาจจะยากกว่า ใช่ แต่ที่แน่ก็คือถ้าป้ายเหลืองเนี่ยมีกบแล้วทำตัว max ได้ ID สวยแน่นอน เพราะมันดูเท่ด้วยแหละเนาะ โอเคมาเดี๋ยวก่อนหน้านั้นผมขอกดรับของก่อนแป๊บนึงไอ้ตรงนี้ไม่ต้องกดหรอกผมจะดองไว้ ส่วนภารกิจ โอเค ยังไม่ได้ทำงั้นเดี๋ยวก็ทำไปด้วยเลย อย่างแรกเลย การหากบเนี่ยป้ายเหลือง ต้องบอกก่อนว่าป้ายเหลืองเนี่ยโดยสรุปแล้วนะ กบดำเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือน กว่าจะ max ได้ 1 ตัวใช้เวลามา 2-3 เดือน ส่วนกบ hyper เนี่ยจะใช้เวลาประมาณครึ่งปี ถึง 1 ปี ในการทำ max 1 ตัวสำหรับสายฟรีนะ แต่สายเติมอาจจะไวกว่านั้น ใช่ ประมาณปีหนึ่งอ่ะ ป้ายเหลืองทำตัวแสงมืด max ได้มา 2 ตัวก็ถือว่าโอเคนะสำหรับ ID ป้ายเหลืองนะ เพราะว่าป้ายเหลืองส่วนใหญ่ก็จะเล่นกันอยู่ประมาณ 1 ทีม ใช่ ต้องปั้นไปยาวๆอ่ะถึงจะเล่น ทั้งทีมอ่ะ10ตัวทั้งทีม max ใช่ เพราะมันต้องอาศัยเกียร์ด้วย กบนี่น่าจะเป็นเรื่องรองก่อน ใช่ หลักๆ คือน่าจะเป็นเรื่องเกียร์สำหรับป้ายเหลือง แต่ว่าคลิปนี้ก็จะมาสอนหากบกัน โอเค การหากบเนี่ย เริ่มจากวิธีที่ผมใช้บ่อยที่สุดเลย นั่นก็คือ การ login กับการทำภารกิจ ใช่ หลักๆผมใช้อย่างนี้ สำหรับกบดำนะ ผมใช้2อย่างนี้ก็คือการทำภารกิจตรงนี้ ผมก็จะได้ตรงนี้มา1ตัว เดือนละ1ตัว อ่ะ สายฟรีนะ นับไว้ก่อน ตรงนี้เดือนละ1ตัว login เนี่ย ก็จะได้เดือนละ1ตัวเหมือนกัน ตรงนี้ผมไม่ขึ้นไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ปกติถ้าเป็นตาราง login มาก็จะได้เดือนละ1ตัวนะ ก็เป็น2ตัวแล้วต่อเดือน ไปที่กิล ตรงนี้เนี่ย ถ้าเป็นคนที่เล่นขยันจะแลกตรงนี้ ด้วยกับกบ hyper ใช่2อย่าง ถ้าเล่นขยันนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนับไปก่อนเป็น3ตัว แต่บางคนอาจจะไม่แลกก็ไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ย อีกจุดหนึ่งสำหรับกบดำนะ อาจจะไปไวนิดนึง ก็มีภารกิจ guild login อ่ะ แล้วก็วิธีการที่4ก็คือจากห้องทดลอง ซึ่งห้องทดลองหลอมเนี่ย รับประกันอยู่แล้วว่าจะได้ไม่1ไม่ก็2ตัว ใช่ ส่วนใหญ่ก็ได้1ตัวกัน เพราะไปแลกกับ hyper หมดแล้ว ก็รวมไป4ตัว ก็ห้องทดลองลับตรงนี้จะได้เยอะมาก ใช่ ทุกคนจะได้ตรงนี้เยอะมาก เนี่ยเป็น 4-5 วิธีนะ ใช่ คลิปนี้ไวๆนิดนึง ส่วนวิธีการต่อไปเนี่ยก็คือการที่เกมจะแจกให้เรา ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยแทบทุกเดือนเกมจะแจกกบดำอยู่แล้ว เพราะว่าปกติเกมเนี่ยก็ชอบแจกพวกกบดำอยู่แล้วเนาะ ก็มา 2-3 เดือนเนี่ยก็ได้ max ตัวหนึ่งใช่ ถ้านับกลมๆ โอเค นี่ก็เป็นสรุปสำหรับกบดำเนาะ ส่วนกบ hyper เนี่ย ก็จะมีทางด้านของห้องทดลองก่อนอย่างแรก ห้องทดลอง ก็ตามที่บอกไปห้องทดลองรับ เอ้ยไม่ใช่ดิ ห้องทดลองหลอม ได้เดือนละตัว อันนี้จะยากนิดนึง กบ hyper จะดองยากนิดนึง ใช่ ได้1ตัว กิ้ว เหมือนเดิมเลย เหมือนกบดำเลย1ตัว นี่ ใช่ แล้วก็ login 3ทาง เป็นเดือนละ 3-5 ตัว ใช่ อาจจะมีเกมแจกบ้าง ประมาณ 3-5 ตัวต่อเดือนอะไรอย่างนี้ ส่วนใหญ่ นี่นะก็เป็นวิธีทั้งหมดเลยสำหรับการหากบดำกบชมพู คนที่เติมเนี่ยก็จะมีเยอะหน่อย เพราะมันจะหาง่าย อย่างเช่นเติมแพ็คเนี่ยก็ได้กบดำเพิ่มขึ้น ได้กบ hyper มาอีก ฮะ ใช่ คนที่ ID เพิ่งเล่นใหม่ก็จะได้กบจากการเล่น stage หลักด้วยเนาะ โอเค หลักๆก็จะประมาณนี้สำหรับการหากบ ตอนนี้ ID ผมก็สภาพนี้เลย รอกินโทคิ9ดาว max อย่างเดียว แล้วก็เก็บ ruby สุ่มหาเกียร์ตึงๆมาใส่น่าจะดองสัก 3,000 ตอนนี้น่าจะใกล้ 2,000 และรวม Android ด้วยน่าจะ 2,800 อยู่ที่มา 2,800 นะ ถ้ารวม Android ไหนๆก็ไหนได้ผมทำภารกิจไปด้วยเลยแล้วกันก็นั่นแหละ วันนี้ยังไม่ได้ทำเลย โอเค แล้วก็ต้องมากดภารกิจนะทุกคนทุกวันเลยสำหรับป้ายเหลือง เพราะป้ายเหลืองเนี่ยเราจะขาดทำภารกิจไม่ได้ ซึ่งเดือนนี้เนี่ยสามารถทำได้นะ เพราะว่าไม่มีภารกิจทางด้านของ quest รถไฟที่ได้1 ล้าน EXP เนาะ ซึ่งถ้าเล่นแล้วเนี่ยขึ้นป้ายแดงแน่นอน แต่ว่าเดือนนี้ไม่มี เพราะฉะนั้นเราก็เล่นไปก่อนได้เลย เก็บรางวัลเนาะ ใครที่เติม Ranger Pass เนี่ยก็จะคุ้มไปอีก แต่ผมคิดว่าถ้าเติม 450 Ruby ต่อเดือนเนี่ย แค่นี้ก็น่าจะพอโอเคละ ส่วนสายฟรีก็ถือว่าอยู่ได้นะ อยู่ได้อยู่แล้ว เพราะป้ายเหลืองเนี่ยได้ ruby เยอะเนาะ สายฟรีก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่ได้สบายๆ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่องกิลลองผมด้วยเนาะ ใช่ แล้วก็หากบเนี่ยป้ายเหลืองเนี่ย ผมแนะนำว่าการหากบเรียวนาเนี่ยไม่จำเป็นต้องรีบนะ ค่อยๆเล่น เพราะว่ามันใช้เวลานานอยู่แล้ว คืออย่าไปโฟกัสตรงนั้นมาก เพราะถ้าโฟกัสกับตรงหากบในป้ายเหลืองเนี่ย เราจะแทบไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือ ป้ายเหลืองเนี่ยกบมันเน้นสะสมไปเรื่อยไปเรื่อยๆเนาะ ใช้เวลาเป็นเดือนๆค่อนปีอ่ะถึงได้ตัว max ป้ายเหลืองถือเป็นป้ายที่ยากมาก ส่วนอย่างที่2ก็คือ การหากบในป้ายเหลืองเนี่ย ถ้าหากเราโฟกัสมันอ่ะ เราอาจจะเบื่อง่ายเนาะ ก็พยายามทำตัวไม่ให้เบื่อง่ายในเกมนี้ แล้วทำไมผมถึงกำลังจะแพ้เนี่ย ทีมนี้เป็นกิโตคิแม็กกับลูเดียนแม็ก ป้ายเหลืองเนาะ โอเค เลเวล 94 94 โอเค ผมคำเป็นไอเทม 2 ก็น่าจบด่าน 193 เหมือนกัน ก็ถือว่าโอเคเลย แต่ว่าตัวละครเรามี 5 ตัวเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีตัวชนะทางแพ้ทางค้าๆกันไป ไหนผมดูหน่อย ทีมนี้คนไทย อ๋อ เกียร์เป็นเกียร์ฟรีเนาะ แต่ถือว่าใส่เซตได้มาตรฐานโอเคมาก เป็นเซตที่ดี ด้านหลังมีใช้ skill ก็เลยด้านหน้าก็เลยเอาออกตัวมา ลดแร่ 3 จุด ตรงนี้ลดแร่ 2 จุด ด้านหน้าเป็นเลือด โอ้โห ใช่ ถือว่าโอเค โอเค อยู่ในเซตมาตรฐาน ใช่ ผมขอเช็คหน่อยละกันว่าตอนนี้ quest ทำเสร็จไปยัง เหลืออีก 4 quest มา เดี๋ยวทำ quest ไปเรื่อยๆกันก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ อีก 1 ชั่วโมงจบลีก ตอนนี้ PVP นี่คนน่าจะคักกัน เซิร์ฟน่าจะหน่วงพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราไปตี PVP แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าหน่วงมากไหม ถ้าหน่วงมากเดี๋ยวไปทำอย่างอื่น แต่ว่าตอนนี้ขอทำตรงนี้ให้เสร็จก่อน โอเค ส่วนเรื่องเงินเนี่ย ป้ายเหลืองไม่มีปัญหาแล้ว quest สอน ไอ้คลิปสอนหาเงินผมก็เคยทำไปแล้ว อีกอย่างหนึ่งทุกคนน่ารู้อยู่แล้วแหละ แลกที่ร้านกิล ยังไงซะก็แบบ โอ้โห สบายแล้ว แต่ก่อนนี่มีปัญหาเยอะนะ เรื่องเงินป้ายเหลือง ตอนนี้คือชิวๆเลย มีบางคนมีเป็นร้อยล้าน สบายๆ ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็กิลผมมีกิลรองนะ ตอนนี้ขาดอีก 4 คนก็เข้ามาได้นะ ใช่ ผมไม่เตะคนถ้า login ทุกๆวันอ่ะ ถ้าไม่ login เกิน 3 วันอ่ะ ผมถึงเด้ง ใช่ ผมรับทุกคนเลย ไม่ต้องรอผิดอะไรทั้งนั้น สามารถเข้ามาได้เลยหลังจากจบคลิปนี้ เพราะผมรับทุกคนเลย ใช่ เวลเท่าไหร่ก็ได้เนี่ย เวลน้อยก็รับหมดนะ แต่ว่าขอให้อยู่ยาวๆ พอจะได้พัฒนาทีมไปได้เรื่อยๆเนาะ โอเคมา เดี๋ยวเล่นกิลเลตแป๊บนึง เดี๋ยวพยายามทำบอสตัวนี้เวล 40 ก่อน จะได้ทางด้านของเกียร์ 4 ดาว เอ้ย เกียร์ 6 ดาวสิ เออ พยายามตีให้มันตาย เอาแค่จบเวลนี้ก็ได้วันเนี้ย 10% ตรงเนี้ย เอาให้ 10% มันหายไปก่อน ถ้า 10% ตรงเนี้ยหายไปได้ที่เหลือน่าจะสบายขึ้นเยอะ โอเค 4% 3% น่าจะพอละ เดี๋ยววันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน เอาให้เลือดมันลดลง อีกนิดนึง อีกนิดนึง เออ เรียบร้อย บอสเป็นบอสธาตุไฟนะ ทีมเรามีธาตุน้ำสองตัวก็ damage ก็จะเจาะเข้าเยอะหน่อย แต่ว่าไงซะตัวที่มันตีสะท้อนอ่ะ มันก็คุ้มที่สุดอยู่ดี อีกสองรอบก็นั่นแหละ ตามสภาพ แต่ว่าใครที่มีทีมโหดเนี่ยก็ช่วยกันตีหน่อยนะ เพราะว่าขนาดทีมผมกากตอนนี้ยังอยู่อันดับที่ 2 ของกิลด์นี้เลย ใช่ แต่ส่วนใหญ่เป็นป้ายเหลืองเนาะ ก็ถือว่าดีมาก เพราะว่าจะได้มีเพื่อนป้ายเหลืองอยู่ด้วยกันเนาะ ใช่ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี โอเค ตอนนี้เราเล่นจบแล้วก็ไปกดสมาชิกก่อน รับให้หมด โอเค ส่วนตรงนี้ก็พยายามจะแจกกันนะทุกคนนะ พยายามแจกกันป้ายยูเนี่ย ป้ายยูใครมี sub เยอะก็แจกหน่อย เพราะป้ายยูเนี่ยของหาง่ายอยู่แล้ว แจกป้ายเหลือง ไอ้พวกแร่ธาตุเนี่ย เน้นแจกแร่ธาตุก่อนที่เหลือค่อยว่ากันก็ได้ ป้ายยูช่วยกันแจก กิวจะได้นั่นแหละพึ่งพาอาศัยกัน ตอนนี้ก็ เดี๋ยวพยายามเล่น guild war ให้ได้เหรียญตรงนี้ ใช่ เหรียญกิลจะได้ไปแลกของกัน แต่ดูทรงน่าจะแพ้ เอาชนะเฉย โอเค ถือว่าโอเค ดีมากๆ ผมตอนนี้ผมก็เหรียญกิลครบแล้ว เดี๋ยวรอให้ครบ400,000จะได้แลกกับ hyper เนาะ ตอนนี้ก็โอเค ทีมผมเรียบร้อย ตอนนี้ไม่มีอะไรทำก็ไปเล่น PVP กันนิดนึงแล้วกัน ฮะ โอ้โห ทีมแรกมา ทีมแรกก็มาซ้ำไม่อยากกดเล่นต่อเลย เซิร์ฟไม่ได้หน่วงมากนะ ตอนแรกคิดว่าจะหน่วง โอเค พูดแล้วมันหน่วงนิดนึง ทีมนี้ เดี๋ยวเอาจบทอง3พอ เพราะถ้าจบทอง3ได้ ruby เยอะขึ้น ช่วงนี้ก็อากาศหนาวก็ป่วยง่ายด้วย โอเค ช่องผมก็ลงนี่ด้วย อะไรนะ คลิป short ใช่ ผมก็มานั่งตัดต่อ short ในแอป CapCut นี่แหละ ทุกคนก็ไปกดดูได้นะ มีวิวเยอะมาก คนที่ทำ YouTube เนี่ย short มันเป็นอีกช่องทางหนึ่งเลยในการหารายได้ง่ายๆ ตอนนี้ช่องผมก็มี 1,000 sub แล้ว ผมลืมบอกไป ช่องผมมี 1,000 sub แล้ว ตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ sub กัน ใช่ ขอบคุณมากที่ช่วยกันกด sub เป้าหมายเนี่ย ปีนี้เดี๋ยวผมเอาให้ได้ 10,000 sub ถ้าปีนี้ผม 10,000 sub ได้เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ โอ้โห สุดยอด ผมจะโคตรเก่ง คือตอนแรกเนี่ย เดือนก่อนที่ผมเพิ่งสร้างช่องนี้มา ผมเพิ่งสร้างช่องนี้มา1เดือนเนาะ เดือนที่แล้วเนี่ย ผมคิดว่าภายในปีเนี้ยต้องได้ 1,000 sub ใช่ ในปีเนี้ยต้องได้ 1,000 sub แต่ว่านั่นแหละ แค่เดือนเดียวก็1,000 sub ซึ่งผมดีใจมากเลย ตอนนี้แบบ feel good มาก เพิ่ง 1,000 sub เมื่อชั่วโมงก่อนนู่นอ่ะ เพิ่ง 1,000 sub เมื่อชั่วโมงที่แล้วเองทุกคน ก่อนอัดคลิปชั่วโมงที่แล้วผม โอ้โห แล้วคือผมตีทีมไม่ดูเลยว่าเขาเก่งกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ตามที่บอกไปว่า ผมเลยคิดว่าเป้าหมายเนี่ย เดี๋ยวปีนี้เอาให้ได้ 10,000 sub ก่อน ไม่หวังเยอะ ถ้าได้ 10,000 sub แล้วปีหน้าจัดไป เอาไว้ถึงแสน <laughs> ซึ่งดูทรงก็ไม่น่ารอด โอเค โอเค เรียบร้อย แหมจะขึ้นทอง3กดทีมซะมั่วเลย ดูทรงไม่น่าได้ขึ้นแล้วแหละ อ่ะ พอ ไม่น่าได้ขึ้นแล้วทุกคน โอเค quest ID นี้ผมก็เรียบร้อยแล้ว วันหนึ่งป้ายเหลืองทำแค่นี้แหละ ใช่ มานั่งกดกิลแล้วก็ทำภารกิจ บางเดือนไม่ทำก็สบายหน่อย ID ใหม่ก็แลกค่า F เนาะ ID ใหม่ แต่ว่า PVP ก็ลงบ่อยๆ มีคอมเมนต์ ถ้าเพิ่งเริ่มลง PVP ไม่ไหวจะเป็นไรไหมครับ สำหรับคนที่เป็น ID ใหม่เนี่ย เพิ่งเล่นเลย ถ้าลง PVP ไม่ไหวเนี่ย ไม่มีปัญหาอะไรนะทุกคน คือพยายามทำ คือพยายามเนี่ย ID ใหม่เนี่ย พยายามหาตัวละคร collabo ที่มันพอจะใช้งานได้ จะดีมากถ้าเป็นสายพลัง แต่ว่าสายไหวพริบว่องไวพอโอเคอยู่ แล้วก็พยายามหาเกียร์อัพเวลไป140พยายามทำเป็นร่าง ultra แลกของในกิลด์แล้วทีเนี้ย พอมีเกียร์ฟรีที่โอเคแล้ว เป็น ultra 140แต่มันก็ตีขึ้น PP เงินหนึ่งได้เอง ระหว่างนั้นก็เอาตามมีตามเกิดไปก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบมาก เพราะว่าป้ายเหลืองเนี่ยเป็นสายดองอยู่แล้วเนาะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่รีบมากในการเล่น พยายามค่อยๆอัปเกรดตัวละครไปเทียตัวเทียตัว อย่างที่ผมเนี่ย ตอนแรกก็มีแค่ฟิตเฟรุนตัวเดียว เฟรุนตัวเดียวเนี่ยก็ไม่มีอะไรเลย เกียร์ก็ไม่มีเลย ในเดือนนั้นเนี่ยผมก็เก็บครบ 3,000 ใช่ ผมเก็บครบ 3,000 ภายในเดือนเดียว ผมก็ไปสุ่มเนาะ พอสุ่มก็ ได้ตรงนี้มา นี่2ชิ้น ชึบชึบถือว่าโคตรโชคดีเลย 3,000 แล้วก็ชึบชึบนี่4ชิ้น ID ใหม่ดวงเฮงมากๆ เสร็จแล้วผมก็ดองต่อค่อยๆทำเทียตัว max ต่อไปก็ทำฟีดแบ็กเนาะตัวที่2 แล้วก็มีมิกุอีเวนต์มาทำรูเดียสต่อ แล้วก็ทำกินโตคิ ส่วนไอแอลลี่ก็อย่าไปพูดถึงเนาะ ผมก็ทำไปเรื่อย ทีนี้ก็ มี รูบี้ผมก็เปิดรอบ10ปี ไม่รู้ว่าเปิดทำไมทำไมไม่ดองไปจันทา แทนที่จะดองไปจันทาผมมาเปิดรอบนี้ 3,000 ปรากฏว่าเกลือ 3,000 ได้ชิ้นนี้ชิ้นเดียว แต่ก็โอเคนะ 3,000 การันตีแหวนทองโอเคอยู่ ไม่ได้ห่วยมาก แต่ก็ middle อะปานกลางอะมันไม่ได้ดีขนาดนั้น แล้วก็ กล่องข้าวกิโทคิก็ไปเปิด 3,000 เมื่อปลายปีที่แล้ว อ่าฮะ ส่วนคริสต์มาส คริสต์มาสก็เปิด 3,000 แถมโดนัทมาเยอะมาก คือคริสต์มาสเนี่ยได้เกียร์คริสต์มาสชิ้นนี้ชิ้นหนึ่ง แล้วก็ช่องกลางไม่มีเลย แต่ว่าเรียวนาดเนี่ยแถมเป็นเกือบ10ชิ้น ไม่รู้ว่าเพื่ออะไร คือ ID นี้เนี่ย ผมเปิดแต่ 3,000 ruby นะ คือมันเป็น ID ที่ผมเอาไว้ แก้เครียดส่วนใหญ่ คือ ID ผมพยายามดองให้ได้ 7,000 ใน ID ใหม่ผมอยู่ ID ป้ายเหลือง ID 3 ไปดูคลิปได้ เป็น ID ป้ายเหลืองที่ผมเพิ่งสร้างขึ้นมาเมื่อประมาณ2สัปดาห์ก่อน แล้วผมเป้าหมายก็คือดองได้ 7,000 ruby ซึ่ง ID นี้เนี่ยผมก็เลยจะเปิดในรอบ 3,000 3,000 เนาะ ใช่ เพราะว่า ผมต้องการอัปเดต ID ไว้นิดนึง ใช่ อาจจะเกลือเรื่องเกียร์แหละ เกียร์จะเกลือนิดนึง แต่ต้องการให้มันอัปเดตไวๆอ่ะ ID เพราะว่า ID นี้ผมรีบเร่งปั้นนะ เพราะตอนนี้กินโทคิผมมาขนาดนี้แล้ว ผมต้องการตัวที่มา support กินโทคิ เพราะฉะนั้นก็จะเร่งปั้นนิดนึง อาจจะไปเปิดรอบแสงมืดพยายาม คือตอนเนี้ยผมพยายามหาตัว support กินโทคิอยู่ ซึ่งในใจเนี่ยหลักๆเลยก็คือ บอสมืด ถ้าไม่ได้อาจจะเป็นสล็อตหรือว่าตัวเก่งรองมาอย่างบาวช้างอะไรอย่างนี้ ถ้าเป็น9ดาว max เราเก็บกบไฮเปอร์ได้ครบ20ตัว แล้วตอนนี้มีแค่กินโทคิซึ่งข้อดีตอนนี้ข้อโชคดีก็คือ กินโทคิเนี่ยเกียร์ผม full แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าผมจะไปเปิดรอบโคตรมืดผมว่าจะไปเปิดโคตรมืดปลายเดือนนี้เอ้ยปลายปีนี้ สำหรับตั๋วนะผมจะแบ่งไว้สักครึ่งหนึ่งอะไปเปิดหาบอสมืดแล้วผมก็เก็บ 3,000 เนี่ยไปเปิด จะอัปเกรดธาตุมืดเนาะไม่ก็โดนแน่นอน ผมสุ่ม2อย่างนี้ไว้อัปเกรดธาตุมืดกับโดนแน่นอนอาจจะเปิดโดนแน่นอนก่อนแล้วดอง 3,000 ใหม่ไปรอบ อัปเกรดธาตุมืด เพราะว่าตอนนี้ผมต้องการโดนแน่นอนเยอะๆมากกว่า ให้พวกลูเดียสกับเฟรุนผมมีเนาะเพราะลูเดียสเฟรุนเนี่ยผมต้องการตัวแน่นอน damage สำคัญ ใช่ แต่ว่าถ้าผมทำบอสมืด9ดาว max ไปเลย damage คุ้มค่ากว่าแน่นอนแต่ว่าดูทรงไม่น่าจะได้นะทุกคน โอเคมาผมหาอะไรย่อยหน่อยดีกว่าคือไอ้กบดำ3ชิ้นตรงนั้นอะในห้องสุ่มอะผมอยู่ตรงนั้นมานานแล้วยังไม่ได้ขยื่นเลย คือมันไม่มีอะไรย่อยเท่าไหร่เพราะผมไม่ได้สุ่มไงงั้นก็อ่ะ ทำมีตามเกิดแล้วกัน โอเคมามีตัว7ดาวย่อยไหม ไอ้พวกกบเลียวนาดย่อยไปก็ได้นะพวกกบเลียวนาดเนี่ยทุกคนอยากย่อยๆไปเลยนะแต่เหลือไว้4อันพอใช่อย่าให้ต่ำกว่า4อันไม่งั้นเดี๋ยวได้ตัวอะไรมาแล้วมันสุ่มมันปั้นไม่ได้ก็จบกัน แล้วก็ป้ายเหลืองเนี่ยเวลาจะใช้กบ ไอ้กบเลียวนาดเนี่ยอัพตัวอะไรเนี่ย ต่อให้เป็นกบแดงก็ตามก็ต้องคิดเยอะนิดนึงเพราะถ้าคิดน้อยเนี่ยเดี๋ยวของมันหายฟรีนะใช่เอาไปย่อยก็ได้แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ไปย่อยเนี่ยแล้วไปอัพตัวมั่วซั่วเนี่ยมันจะเสียโอกาสฟรีโอเค โอ้โห500แร่เลยจะเชื่อป้ายเหลืองอยากได้แร่มาหมุนกระดานก็นี่แหละ ดองไว้นานๆแล้วค่อยมาสุ่ม ใช่ ภารกิจตรงนี้ก็ยังไม่ได้กดรับเลย มากดรับเฉพาะตั๋วไว้ก่อน ที่เหลือค่อยไปกดรับปลายเดือนวันนี้นะวันที่12ใช่ไหมผมก็เวล12พอดีจบเดือนน่าจะเวล30พอดีเป๊ะๆน่าจะวันสุดท้ายก่อนโคโลโบมาพอดีอะเนาะ ใช่โอ้โหแล้วตั๋วคือผมยังไม่ได้สุ่มเลยแต่ตั๋วมันขึ้นน้อยมากเพราะว่าวันๆผมแค่มาทำภารกิจไม่ทำอย่างอื่นตรงนี้มีตั๋วอยู่นะแต่ว่ายังไม่ได้กดรับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตั๋วก็จะน้อยมาก โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะเพราะตอนนี้มันไม่มีอะไรแล้วสับ ID นี้ก็ เดี๋ยวรอไปฟาร์มวันพรุ่งนี้ต่อใช่เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวไปดู ID หลักหน่อยว่าตอนนี้ PVP เป็นไงแล้วบ้าง เพราะว่ายังไม่ค่อยได้เล่นเลยเดี๋ยวอีก1ชั่วโมงต้องไปดันสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันส่วนทโยนี่ผมก็สะสมยาวนะโอเค